ครับผมจะพามาดูบรรยากาศล้อมรอบนะครับ วิวข้างบนกัน สวยมากครับ วัดสระน้ำใสนะครับ อำเภอปากช่อง ดูครับวิวสวยมากครับ ฝนก็ใกล้จะตกแล้วนะครับ บรรยากาศดีครับ ครับ ครับวิวเขาล้อมรอบนะครับ มาเที่ยวได้นะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองครับ ประมาณ แปดสิบกว่าโลครับ ครับผม